วันนี้เราได้มีดกรีดยางเล่มใหม่มานะคะ เป็น ยี่ห้อคนธนู รุ่นสแตนเลสนะคะ ที่ทางเจ้าของแบรนด์นะคะ ทางเจ้าของมีดสนับสนุนเรามาก็ขอบคุณมากๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เราได้มาเป็นร่องเจ็ดสิบห้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองความคมกันเลยค่ะ เป็นรุ่นรับอ่าเป็นมีดลับพร้อมกรีดเลยนะคะ สั่งมาปุ๊บของถึงก็คือสามารถเอาไปลงกรีดได้เลย แบบนี้เลยค่ะ คมมากนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีหินลับมีดนะคะ มาให้แบบนี้นะคะ หนึ่งก้อนพร้อมมีดหนึ่งเล่ม